วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องประโยชน์และการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลค่ะ เราจะเริ่มด้วยประโยชน์ของทรัพยากรทางทะเลกันนะคะ ด้านแรกด้านการประมงนะคะ การประมงเป็นกิจกรรมสำคัญที่ช่วยสร้างอาหารและรายได้ โดยแบ่งออกเป็นการประมงชายฝั่งพื้นบ้านซึ่งมีขนาดเล็กและกระทบสิ่งแวดล้อมน้อย และการประมงพาณิชย์ซึ่งมีขนาดใหญ่และต้องมีการควบคุมค่ะ การประมงชายฝั่งพื้นบ้าน เป็นการประมงใกล้ชายฝั่ง ใช้เครื่องมือพื้นบ้านจับสัตว์น้ำตามฤดูกาล และเป็นวิถีชีวิตของชุมชนชายฝั่งค่ะ และการประมงพาณิชย์ใช้เรือและเครื่องมือขนาดใหญ่ สามารถจับสัตว์น้ำได้จำนวนมาก เพื่อนำเข้าสู่อุตสาหกรรมและการส่งออก ซึ่งต้องมีการควบคุมเพื่อป้องกันการใช้ทรัพยากรเกินขนาดด้วยค่ะ
ด้านการขนส่งพาณิชย์นาวี การขนส่งทางทะเลช่วยขนส่งสินค้าในปริมาณมากด้วยต้นทุนต่ำ และเป็นส่วนสำคัญของการค้าระหว่างประเทศ รวมถึงการสร้างอาชีพในด้านพาณิชย์นาวีค่ะ
ด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการทางทะเล ทะเลเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ช่วยสร้างรายได้และกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น เช่น การท่องเที่ยวชายหาด การดำน้ำและทำกิจกรรมทางน้ำ สร้างงานให้คนท้องถิ่น และต้องคำนึงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากร
ด้านพลังงาน ทะเลเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานลมและคลื่น ซึ่งช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานของประเทศได้ค่ะ ด้านอื่นๆจากทะเล นอกจากด้านหลักแล้ว ทะเลยังถูกใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ เช่น อุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเล การทำนาเกลือ และการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลค่ะ
การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล การอนุรักษ์ช่วยให้สิ่งมีชีวิตในทะเลมีจำนวนที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยเกินไป ทำให้ระบบนิเวศทำงานได้ตามธรรมชาติ การช่วยให้สัตว์น้ำมีแหล่งที่อยู่อาศัยและขยายพันธุ์ การปกป้องแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำ เช่น แนวปะการังและป่าชายเลน ช่วยให้สัตว์น้ำสามารถวางไข่และขยายพันธุ์ได้อย่างปลอดภัย ตัวอย่างเช่น การอนุรักษ์ป่าชายเลนช่วยเพิ่มจำนวนปลา กุ้ง และปู
นอกจากนี้ยังมีการกำหนดฤดูปิดอ่าวเพื่อให้สัตว์น้ำได้ฟื้นตัวและเพิ่มจำนวน แหล่งท่องเที่ยวดำน้ำที่มีการดูแลปะการังอย่างดีจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ในระยะยาว และการลดการใช้พลาสติกช่วยลดขยะทะเลและการตายของสัตว์น้ำค่ะ
ดังนั้น การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ทะเลยังคงสร้างประโยชน์ต่อมนุษย์และธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ